เรียนที่ฐานดีนะขอให้เราสบายรูปยืนยาวได้สิ่งที่ดีชีวิตเลยนะ อธิษฐานอธิษฐานให้ต้นคุณนะหนึ่งบาทยี่สิบบาทอธิษฐานให้ดีนะสำคัญเลยอธิษฐานดีนะ ตั้งความปรารถนาไว้ ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่ากองบุญ เขาเรียกว่าอะไรนะ กองสุขนะลอยฟ้ากฐินลอยฟ้านี่ก็จะใกล้จะหมดแล้วเหลือไม่มากนะก็สามารถร่วมกันได้เลยติดได้เลยสองร้อยบาทนะต่อหนึ่งผ้าไตรสามร้อยบาทสองร้อย สองผ้าไตรนี่ก็หกร้อยบาทนะมาร่วมกันนะเป็นบริวารกฐินเราก็ได้ที่ส่งไปด้วยนะทำใจสบายสบายทำใจให้ใสนะแล้วก็เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพนะที่มาแล้วนะมาจากอ่าวอุดมชลบุรีนะจัดรถบัสมาเลยนะเจ้าภาพปีนี้นะก็ถือว่าท่านก็คงมีความปลื้มใจนะที่ได้มาถวายองค์กฐินเป็นประธานเอกนะประธานรองก็มีคณะศิษยานุศิษย์ด้วยตลอดถึงญาติโยมต่างๆนะที่มาทั่วสารทิศมาเป็นเจ้าภาพร่วมเขาเรียกว่ากฐินสามัคคีนะสามัคคีคือพลังพลังอะไรพลังในความดีนะที่จะขยายไปทั่วโลกนะให้มนุษย์เทวดาร่วมอนุโมทนาอ่ะตอนนี้โอ้โหญาติโยมมากฐินลอยฟ้าอีกแล้วนะเหลือไม่กี่ใบแล้วโยมพ่อวีระท่านก็ให้ให้ความต้อนรับอย่างดีนะเอาสาธุนะเพราะว่าท่านก็เป็นคนเก่าคนแก่ที่นี่เนาะอาตมาเองมาที่หลังนะโยมพ่อก็เมตตานะพระลูกพระหลานนะก็คอยดูแลอยู่เหมือนกัน นะอาสาธุอธิษฐานให้ดีนะโยมแม่นะไปเสี่ยงลุ้นคืนโชคเอาเองนะบุญของใครบุญของท่านนะแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้นะสำคัญนะคนที่จะรวยมาก่อนเนี่ยเขาต้องมีบุญของเขามาก่อนถูกไหมแล้วถ้าเรารู้ว่าเรามีทรัพย์น้อยแสดงว่าเราบกพร่องในเรื่องของการทำทานนะปีถ้าชาตินี้เราน้อยเราก็ยิ่งเร่งสร้างความดีสร้างทานให้มากๆนะฆ่าความตระหนี่ภายในใจเรานะสำคัญนะอาสาธุโอ้โหเลขเข้ามาเลยโยมพ่ออธิษฐานให้ดีเลยนะมาเป็นครอบครัวอย่าลืมถ่ายรูปให้ดูด้วยนะเอากล้องมือถือขึ้นมานะ ไม่ว่าจะจะปักกองกฐินองค์กฐินหรืออะไรก็ตามถ่ายรูปให้ดูนะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะว่าเราได้ทำบุญจริงๆนะเขาเรียกว่าไม่ใช่การสร้างภาพแต่คือว่าสร้างความดีเป็นต้นบุญต้นแบบนะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าประเทศไทยเรายังมีคนนะและศรัทธาในพุทธศาสนาอีกมากมายนะยังไม่เสื่อมคลานยังไม่เสื่อมคลอนนะยังไม่เสื่อมคลอนนะศรัทธายังตั้งมั่นอยู่นะขออนุโมทนาบุญด้วยนะสาธุ นะตอนนี้ญาติโยมก็หลั่งไหลกันเข้ามา ระวังเวลาเดินก็ระวังรถด้วยรถรถข้างหลังระวังรถด้วยนะนะผ่านไปผ่านมาระวังรถด้วยนะ นะให้ความร่วมมือเจ้าที่ด้วยที่ท่านจัดรถให้นะเพื่ออำนวยความสะดวกนะที่ท่านทั้งหลายที่ได้มา ลิ้มรสโรงทานแห่งนี้นะแล้วเนี่ยอย่าลืมของเหลือไว้พระด้วยถวายพระด้วยนะ นะแบ่งให้พระแล้วก็ทานให้อิ่มนะอิ่มท้องอิ่มใจสักนิดหนึ่งนะให้ทั่วถึงก่อนนะนะแล้วพอเหลือจริงๆแล้วท่านทั้งหลายเนี่ยค่อยเอากลับนะค่อยเอากลับตอนนี้อย่าเพิ่งเอากลับนะเก็บไว้ให้ คนรุ่นหลังคนที่มาที่หลังเนี่ยได้ลิ้มรสลิ้มลองนะลองทานต่างๆซะก่อนนะขอเข้าใจตรงกันและสำคัญคือขยะนะเพชรพลอยนะเพชรพลอยที่ทางเจ้าหน้าที่วัดบุรพารามเนี่ยได้จัดถุงดำไว้ให้นะเวลาทานแล้วเนี่ยกรุณานะกรุณาญาติโยมที่บุญทุกท่านเลยนะเอาเศษขยะเศษเพชรพลอยเนี่ยไปใส่ถุงดำนะเพื่อรักษาความสะอาดอาสาธุโอ้โหมาเข้าครอบครัวเลยนะ
ค่ะ
มาสามคนมาสามท่านมาจากไหนเอ่ยมาจากไหนเอ่ย ชลบุรีบ้านบึงอาสา ธุโอ้โหอนุโมทนา ถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปไปดูด้วยเอากล้องไหมเอากล้องไหมถ่ายรูปไปดูเออดีมากเลยนะ
พี่เสีย เสียหมูของเรา
อ่าเอาไว้เป็นที่ระลึก
เสียหมูของเรามาแล้วนะเออวันนี้ได้มาร่วมปัจจัยนะกองกฐินของเรานะยินดีต้อนรับเดี๋ยวเอาไปที่กองอำนวยการเลยเสียมานี่นะ นะมาตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ ทำบุญตรงนี้เลยสำหรับ วัตถุมงคลจะมาจับไว้ให้แล้ว รอรอแจกตรงข้างบนนะส่วนปัจจัยเราจ่ายตรงนี้ บอกกองอำนวยการก็เขียนไว้นะอ่า ค่ะมีเท่าไรก็เขียนตรงนี้แหละค่ะ จะรอจะรอถวายตรงนู้นไหมล่ะ โอเค รอถวายตรงนู้นเนาะถวายพร้อมกันให้หมดโอเคเนาะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ใช่ใช่คุณไม่ต้องห่วงเก็บไว้อยู่ข้างบน อ่ะประกาศข่าวดี ประกาศข่าวดีโยม นะทางคณะคุณชนิดศักดิ์หิรัญวัฒนากรร้านอาหารมุกประมงบางแสนนะแจกน้ำดื่มและสตังค์ด้วยคนละยี่สิบบาท ฉะนั้นขอความร่วมมือใครอยากได้ ทำไมเด้อ อ๋อ ข้างเมนตะกี้อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้ให้ไปแล้วใช่ไหมสร้างเมนจองอ่ะ สมาด้วยกันโอเคโอเคโอเค
สาธุสาธุอะไรสร้างเมรุใช่ไหมหลวงพ่อโอเคสาธุด้วยโอ้โหจบสมหลักตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะโมทนาด้วยเดินมาถือมากำมาอย่างแน่นเลยนะกลัวร่วง
ที่ อ่าขอ
รู้ตก
ไหนล่ะรถไปอยู่ตรงไหนอ่าโยมฟังนะใครอยากได้น้ำดื่มหนึ่งขวดพร้อมปัจจัยยี่สิบบาทวันนี้นำโดยคณะคุณ ธนิตศักดิ์